แม่ส่งไลน์มาทำไมเนี่ย แม่มีธุระด่วนจำเป็นต้องปล่อยให้ลูกอยู่บ้านคนเดียว แม่มีกฎสิบข้อให้ลูกปฏิบัติตาม เพื่อความปลอดภัยของลูกอย่าคิดแหกกฎเด็ดขาด แล้วพรุ่งนี้เราสองคนจะกลับมาเจอกัน โชคดีนะมิวกี้ลูกรัก อะไรของแม่เนี่ย เราต้องทำตามกฎตั้งสิบข้อเลยเหรอ ไหนดูซิว่ากฎสิบข้อที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง กฎข้อที่หนึ่งปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย และปิดผ้าม่านให้มิดชิด โอเค เราปิดประตูหน้าต่างหมดแล้ว กฎข้อที่สองหากไฟที่บ้านติดติดดับดับๆให้รีบจุดเทียนหรือเปิดไฟฉาย ห้ามปล่อยให้ตัวเองอยู่ในความมืดเกินสามนาทีเด็ดขาด กฎบ้ากฎบออะไรของแม่เนี่ย ไม่เห็นมีพายุฝนสักหน่อย แล้วไฟจะดับได้ยังไง เฮ้ย อยู่ดีๆทำไมไฟติดติดดับดับๆเนี่ย อ้าว ตอนเนี้ยไฟดับสนิทเลย อย่าลืมนะลูก ห้ามอยู่ในความมืดเกินสามนาที เราจะมัวแต่ตื่นตระหนกไม่ได้แล้ว เราต้องมีสติ เปิดไฟฉายแล้วหาเทียนมาจุดดีกว่า ค่อยยังชั่วหน่อย เย้ ไฟมาแล้ว ไหนดูกฎข้อที่สามสิ กฎข้อที่สามเข้าห้องก่อนห้าทุ่ม และไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร ห้ามออกมาข้างนอกห้องเด็ดขาด แย่แล้วขณะนี้เวลาสี่ทุ่มห้าสิบแปดจะห้าทุ่มแล้วเรารีบเข้าห้องดีกว่า กฎข้อที่สี่อย่าลืมถอดปลั๊กทีวีที่อยู่ในห้องทำไมเราต้องถอดปลั๊กทีวีด้วยอ่ะมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วถ้าเราไม่ถอดล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ทำไมทีวีเปิดเองอ่ะเรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เฮ้ยผีอยู่ในทีวี เหมือนผีกำลังจะออกมาจากทีวีเลยอะเราต้องรีบถอดปลั๊ก ค่อยยังชั่วหน่อยผีไปแล้ว แม่ไม่อยู่บ้านแค่คืนเดียวทำไมเราต้องเจอเรื่องน่ากลัวแบบนี้ด้วยเนี่ย ไหนดูกฎข้อต่อไปสิ กฎข้อที่ห้าหากได้ยินเสียงแปลกๆเช่นเสียงร้องไห้ให้ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วจากนั้นเสียงจะเงียบไปเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาช่วยคุ้มครองหนูด้วยเถอะนะคะเพียง เสียงมาแล้วเราไม่ได้ยินเราไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นเปิดเพลงดังๆฟังดีกว่า กฎข้อที่หกหากได้ยินเสียงคนเรียกห้ามขานรับเด็ดขาดแม้ว่าจะเป็นคนที่ลูกรู้จักก็ตาม
มิวกี้ มิวกี้
เสียงเหมือนแม่เราเลยอะคะไม่ได้นะเราจะขานรับไม่ได้คนที่เรียกอาจจะไม่ใช่แม่เราปล่อยไว้แบบนี้แหละเดี๋ยวเสียงก็เงียบไปเองกฎข้อที่เจ็ดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามเปิดผ้าม่านเด็ดขาดไม่ต้องห่วงนะคะแม่หนูจะไม่เปิดผ้าม่านดูอะไรทั้งนั้นไหนดูกฎข้อแปดสิ กฎข้อที่แปดอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆแม้แต่แม่เพราะอาจเป็นกลลวงให้ยึดหลักกฎสิบข้อที่แม่ส่งไปให้เท่านั้น
แม่รอลูกอยู่ข้างนอก ถ้าไม่เชื่อก็ลองเปิดผ้าม่านดูสิ
ใช่แม่เราจริงๆหรอเราลองเปิดผ้าม่านส่องดูดีไหมแต่เอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆอ่ะในกฎแม่ไม่ให้เราเปิดผ้าม่านนี่นาฉันว่านะมันต้องเป็นกลลวงแน่ๆเลยถ้าอย่างนั้นเราดูกฎข้อต่อไปดีกว่า กฎข้อที่เก้าหากได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาห้ามสูดดมเด็ดขาดให้รีบเอาน้ำหอมที่แม่เตรียมไว้ให้มาฉีดดับกลิ่นซึ่งน้ำหอมขวดนี้แม่ได้มาจากพระอาจารย์ชื่อดังหืมกลิ่นโชยมาแล้วต้องปิดจมูกไว้เดี๋ยวกลิ่นเข้า เอาน้ำหอมฉีดซะเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ กฎข้อที่สิบข้อสุดท้ายจะมีใครบางคนที่โกรธเพราะเขาทำอะไรลูกไม่ได้เขาจะส่งเสียงกรีดร้องเสียงดังทุบหน้าต่างประตูกระทืบเท้าแรงๆลูกไม่ต้องไปสนใจตราบใดที่ยังอยู่ในห้องลูกจะปลอดภัยขอแค่ให้ลูกอดทนเมื่อใกล้สว่างเสียงเหล่านั้นจะหายไปแล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติเช่นเดิม ฉันต้องอดทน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  ฉันต้องอดทน มิวกี้ลูกแม่กลับมาแล้วนั่นแม่จริงๆใช่ไหมจ๊ะจริงสิจ๊ะลูกหนูเชื่อได้หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เช้าแล้วหนูปลอดภัยแล้วลูกแม่ ต่อไปห้ามทิ้งหนูให้อยู่บ้านคนเดียวอีกนะหนูกลัวมากเลย
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาฝากข้อความ
เป็นอะไรเหรอจ๊ะแม่ แม่ติดต่อยายไม่ได้มาสามสี่วันแล้วอ่ะลูกแม่เป็นห่วงยายจังเลยแล้วแม่จะทำยังไงเหรอจ๊ะช่วงเนี้ยแม่ไม่ว่างไปหายายเลยอ่ะมิวกี้หนูช่วยไปเยี่ยมยายแทนแม่ได้มีลูกไว้แม่ทำธุระเสร็จจะรีบตามไปบ้านยายได้จ้ะแม่สบายมากแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะหนูจะดูแลยายแทนแม่เองบ้านของยายไกลพอสมควรหนูคงต้องนอนค้างที่นั่นสักคืนนะลูกเตรียมของไปให้เรียบร้อยล่ะถึงบ้านยายแล้วยายจ๋ายายอยู่ไหมจ๊ะ นั่นใครอะมิวกี้หลานยายไงล่ะจ๊ะ มิวกี้เองเหรอ เข้ามาสิ สวัสดีจ้ะยาย ว่าไงหลาน แม่เป็นห่วงยายมาก ก็เลยให้หนูมาเยี่ยมยายนะจ๊ะ หนูจะนอนค้างกับยายหนึ่งคืนด้วยนะ อ่ะ นี่ มันคืออะไรเหรอจ๊ะยาย หากหลานจะนอนบ้านยาย ก็ต้องปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ กฎข้อที่หนึ่ง หากมีข้อสงสัย ห้ามถามอะไรทั้งนั้น ทำไมเหรอจ๊ะยาย ก็ในเมื่อคนมันสงสัย ทำไมต้องห้ามถามด้วย หากมีข้อสงสัย ก็กลับไปอ่านข้อหนึ่งใหม่ งั้นหนูไม่ถามก็ได้ อ่านกฎข้อต่อไปให้ยายฟังสิ กฎข้อที่สอง ห้ามแตะเนื้อต้องตัวยายเด็ดขาด โอเคจ้ะ หนูจะไม่ทำ กฎข้อที่สาม อยู่ให้ห่างยายหนึ่งเมตร หนูมีคำถามจะถามยายเต็มไปหมดเลยจ้า เดี๋ยวหลานก็จะเข้าใจว่าทำไมยายถึงตั้งกฎเหล่านี้ขึ้นมา กฎข้อที่สี่ อาบน้ำก่อนพระอาทิตย์ตกดิน อุ๊ย นี่จะเย็นแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะยาย อืม มิวกี้มากินข้าวสิหลาน ทำไมมีแต่ข้าวของหนูละจ๊ะ แล้วของยายล่ะ หลานกินเถอะกฎข้อที่ห้ายายไม่กินข้าวร่วมกับคนอื่น บ้านยายนี่มืดจังเลย เดี๋ยวหนูไปเปิดไฟให้นะจ๊ะ ลองอ่านกฎข้อที่หกดูสิ ยายเขียนไว้ว่ายังไง กฎข้อที่หก ไม่ว่าจะมืดแค่ไหน ห้ามเปิดไฟเด็ดขาด ทำไมล่ะจ๊ะยาย หนูไม่เข้าใจกฎที่ยายเขียนเลย ยายแค่ชอบอยู่ในที่มืดๆน่ะ หลานรีบกินข้าวเถอะ ถ้าเย็นเดี๋ยวจะไม่อร่อย จ้ายาย ตอนนี้ก็ดึกแล้ว หลานรีบเข้านอนเถอะ จ้า ออกกฎข้อที่เจ็ด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามเข้ามาในห้องนอนของยายเด็ดขาด จ้ายาย เฮ้ย นอนไม่หลับเลยอะ นี่ก็ตีหนึ่งแล้ว อุ๊ย ปวดฉี่จังเลยอะ กลิ่นอะไรเหม็นๆเนี่ย กลิ่นมันโชยมาจากในห้องนอนของยาย ยายจ๋ายาย เปิดประตูให้หนูหน่อย ได้ยินที่หนูพูดไหมจ๊ะยาย เป็นห่วงยายจังเลยอะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับยายจะทำยังไง แต่ถ้าเราเข้าไปในห้องของยายก็จะถือว่าเป็นการแหกกฎ เอายังไงดีเนี่ย หนูขอโทษนะจ๊ะยาย ยาย ทำไมยายถึงนอนอืดแบบนี้อะ เฮ้ย ยายไม่หายใจแล้ว ดูจากสภาพศพที่นอนขึ้นอืด และส่งกลิ่นเหม็นเน่าแบบนี้ คาดว่ายายน่าจะเสียชีวิตได้ สามถึงสี่ วันแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าที่ผ่านมา เราคุยกับวิญญาณของยายมาตลอดเลยเหรอเนี่ย มิวกี้ ผี ไม่ต้องกลัวยาย ยายไม่ทำอะไรหลานหรอก ตอนนี้หลานคงรู้ว่ายายเสียชีวิตแล้ว ที่ยายตั้งกฎขึ้นมา เพราะไม่อยากให้หลานรู้ความจริงว่ายายตาย ถ้าแม่รู้ว่ายายตายแล้ว แม่ต้องเสียใจแย่เลย เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ยายแก่แล้วโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้า สักวันยายก็ต้องตาย ฝากหลานกับแม่ของหลานจัดงานศพให้ยายด้วยนะ อ่ะ นี่ อะไรล่ะจ๊ะยาย กฎการจัดงานศพของยาย ขอให้หลานกับแม่ของหลาน ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด จ้ายาย มิลกี้ วันนี้แม่ของฉันไม่อยู่อ่ะ ฉันไม่อยากนอนคนเดียวเลย ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปนอนบ้านเธอสักคืนได้ไหม ไม่ดีมั้ง บ้านของฉันไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับคนอื่นเท่าไหร่อ่ะ ไม่ปลอดภัยยังไงเธอยังอยู่ได้เลย นะนะมิลกี้นะ ฉันขอร้องล่ะ ให้ฉันไปนอนกับเธอเถอะนะ ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าเธอต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะ ได้เลย เมื่อเธอมานอนบ้านฉันก็จะมีกฎที่เธอต้องปฏิบัติตาม กฎอะไรบ้างว่ามาสิ นี่คือคุณยายของฉัน ท่านเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว วิญญาณของท่านยังวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ยอมไปไหน ท่านรักบ้านหลังนี้มาก สวัสดีค่ะคุณยาย หนูมาดีนะคะ อย่ามาหลอกมาหลอนหนูเลยนะคะ เฮ้ย อยู่ดีๆทำไมไฟเป็นแบบนี้อะไม่ต้องตกใจ คุณยายของฉันแกแค่หยอกเล่นน่ะ แกฉันกลัว แกห้ามพูดคำว่ากลัวเด็ดขาด ทำไมอะกฎข้อที่หนึ่ง เมื่อมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น ห้ามพูดคำว่ากลัว หรือแสดงท่าทีกลัวเด็ดขาด เพราะวิญญาณคุณยายของฉันจะได้ใจ และแกล้งแกหนักขึ้นเรื่อยๆ โอเคโอเค ฉันจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น หนูไม่กลัวคุณยายหรอก ไม่ว่ายังไง หนูก็ไม่กลัว แกไปอาบน้ำได้แล้ว กฎข้อที่สองของการนอนบ้านฉันคือ ต้องอาบน้ำก่อนสองทุ่ม ทำไมฉันต้องอาบน้ำเร็วขนาดนี้ด้วยอ่ะ ยังไม่ถึงหนึ่งทุ่มเลย หากเกินสองทุ่ม น้ำที่เคยใสสะอาด อาจเปลี่ยนเป็นสีแดงของเลือด ไม่ก็มีกลิ่นเหม็นสาบของซากศพ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ รีบไปเถอะ กฎข้อที่สามห้ามออกจากห้องนอนของฉันจนกว่าจะเช้า ห้องนอนของเธอไม่มีห้องน้ำในตัวด้วยอะ่ะ แล้วถ้าฉันปวดฉี่อ่ะจะทำยังไง เธอต้องกลั้นฉี่ไว้ให้ถึงที่สุด หากเธอแหกกฎ เธออาจเจอวิญญาณของคุณยายฉันก็ได้ ตกลงฉันคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่มานอนบ้านเธออะก็ฉันบอกเธอตั้งแต่แรกแล้วไง ว่าถ้ามานอนบ้านฉันต้องรับความเสี่ยงเหล่านี้ให้ได้ เออฉันพลาดไปแล้วไม่น่าเลยอะ กฎข้อที่สี่ของการอยู่บ้านหลังนี้ก็คือต้องนอนหลับตั้งแต่สองทุ่มถึงตีสามอะไรกันนี่เพิ่งสองทุ่มเองต้องนอนแล้วเหรอโอ้ยฉันนอนไม่หลับหรอกกฎข้อที่ห้าข้อสุดท้ายหลังตีสามเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดเธอห้ามหลับเด็ดขาดแล้วถ้าสมมติว่าฉันหลับเกินล่ะจะเกิดอะไรขึ้นเธออาจจะถูกพรากดวงวิญญาณออกจากร่างได้นะสิถ้าอย่างนั้นฉันรีบหลับก่อนนะเดี๋ยวตีสามก็ต้องตื่นแล้ว เฮ้ยเช้าแล้วดีใจจังเลยเธอทำตามกฎได้ทั้งห้าข้อเลยคราวหน้าถ้ามีโอกาสเธอมานอนบ้านของฉันอีกนะฉันยินดีต้อนรับไม่เอาแล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะมานอนบ้านเธอ นักเรียนพร้อมสำหรับการเข้าค่ายครั้งนี้แล้วหรือยังจ๊ะ พร้อมแล้วค่ะคุณครูดีจ้ะงั้นเราไปเข้าค่ายกันเลยวัดแห่งนี้ก่อสร้างมาได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปีแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนักเรียนทุกคนห้ามลบหลู่เด็ดขาดค่ะคุณครูและนี่คือจดหมายที่ครูจะแจกให้นักเรียนสองคนต่อหนึ่งฉบับ อย่าเพิ่งเปิดอ่านเธอจะอ่านจดหมายนี้ได้หลังสี่ทุ่มเท่านั้นได้ค่ะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมครูต้องจริงจังขนาดนั้นด้วยก็แค่กระดาษแผ่นเดียวฉันก็ว่างั้นแหละเรามาแอบเปิดดูกันดีไหมว่าข้างในอ่ะมันเขียนว่าอะไรเฮ้ยแต่ครูให้เปิดอ่านหลังสี่ทุ่มนะนี่แค่สามทุ่มเองรออีกแป๊บนึงเธอไม่เอาไม่รอแล้วเปิดดูเถอะฉันอยากรู้จนใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ยก็ได้ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านจดหมายนี้กันเถอะ หากเปิดอ่านก่อนสี่ทุ่มจะพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆสุดหลอนหากพบอะไรผิดปกติให้รีบทำตามกฎดังต่อไปนี้ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้เนี่ยฉันไม่น่าให้เธอเปิดอ่านเลยฉันขอโทษนะ เฮ้ยเธอเห็นอะไรแวบๆหรือเปล่าอะฉันก็เห็นเหมือนกันแกลองอ่านสิว่ากฎมันมีอะไรบ้างกฎข้อที่หนึ่งหากพบเห็นอะไรแปลกๆอย่าเพิ่งตกใจให้รีบวิ่งเข้าไปในศาลาวัดให้เร็วที่สุดงั้นเราก็รีบเข้าศาลากันเถอะฉันกลัว ปะ แกกฎข้อที่สองมันเขียนว่าอะไรอะกฎข้อที่สองให้จุดธูปคนละหนึ่งดอกแล้วท่องคาถาปานาปาตาผีพ่ายนี่ธูปของแก อืม
ปานาปาตาผีพาย
ปานาปาตาผีพ่ายหากท่องคาถาเสร็จแล้วอาจเห็นผีทำไมเป็นงานน่ะแล้วเราจะเอาไงดี กฎข้อที่สามบอกว่าให้เอาผงแป้งที่อยู่บนหิ้งพระป้ายตาแล้วผีจะหายไป ผงแป้งอยู่ไหนกันนะเนี่ยนี่ไงเจอแล้ว อ่ะแกลองบ้าง ตอนนี้ไม่เห็นผีแล้ว กฎข้อที่สี่อาจได้ยินเสียงผีร้องโหยหวนให้อดทนเอาไว้ไม่ต้องไปสนใจเฮ้ยแกที่นอกศาลาน่ะมีพระยืนอยู่เราปลอดภัยแล้วเราไปขอให้พระช่วยกันเถอะ ใจเย็นๆสิอย่าเพิ่งดีใจไปเดี๋ยวเราลองอ่านกฎข้อต่อไปก่อน กฎข้อที่ห้าบอกไว้ว่าวัดแห่งนี้ไม่มีพระหากเห็นพระแสดงว่าเป็นวิญญาณร้ายแปลงกายมา ห้ามออกนอกศาลาเด็ดขาดแล้วเราจะปลอดภัยเกือบไปแล้วฉันไม่น่าวู่วามเลยกฎข้อที่หกใจเย็นๆเข้าไว้ไม่ต้องกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นหากครูเห็นว่านักเรียนหายไปจะมาตามหานักเรียนเองเมื่อพบครูแล้วเราจะปลอดภัย เอ๊ะนักเรียนหายไปไหนสองคนเนี่ยนักเรียนนักเรียนอยู่ที่นี่หรือเปล่า หรือว่านักเรียนสองคนนั้นจะอยู่ที่ศาลานักเรียนอยู่ในศาลานี่หรือเปล่าคุณครูค่ะพวกหนูอยู่นี่ ครูตามหาพวกเธอทั่ววัดเลยดีนะที่พวกเธอไม่เป็นอะไรคุณครูค่ะพวกหนูขอโทษนะคะที่ไม่ทำตามคำสั่งของคุณครูพวกหนูแอบเปิดจดหมายอ่านก่อนสี่ทุ่มที่ครูให้จดหมายกับนักเรียนเพราะอยากทดสอบว่านักเรียนจะทำตามคำสั่งที่ครูให้ไว้หรือเปล่าว่าจะไม่อ่านจดหมายฉบับนี้ก่อนสี่ทุ่มถ้าพวกเธอไม่ทำตามก็จะเจอผี พวกหนูขอโทษอีกครั้งนะคะคุณครูที่ทำตัววุ่นวายแบบนี้ไม่เป็นไรจ้ะดีแล้วที่พวกเธอสองคนปลอดภัย แม่จ๋าว่าไงลูกยายเสียชีวิตแล้วนะจ๊ะฮะ จริงเหรอลูกแม่รีบมาบ้านยายด่วนเลยนะจ๊ะมิวกี้ลูกแม่มาแล้วไหนหนูเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังสิจริงๆแล้วที่แม่ติดต่อยายไม่ได้เป็นเพราะว่ายายเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวมาได้ สามถึงสี่ วันแล้วจ้ะสิ่งที่หนูได้เห็นและพูดคุยกับหนูเมื่อวานนี้ก็คือดวงวิญญาณของยายยายคงเป็นห่วงเราสองคนมากเลยนะจ๊ะแม่อันนี้ยายฝากมาให้แม่จ้ะอะไรเหรอลูกกฎการจัดงานศพของยายจ้ะ กฎข้อที่หนึ่งห้ามคนที่มาร่วมงานศพใส่ชุดสีดำเด็ดขาด กฎข้อที่สองห้ามโศกเศร้าเสียใจในงานศพไม่เช่นนั้นแม่จะไปผุดไปเกิดไม่ได้มิวกี้เราสองคนต้องเข้มแข็งนะลูกเราจะร้องไห้ไม่ได้เราต้องทำตามกฎของยายเช็ดน้ำตาซะนะลูกจ้าแม่ ทำไมแม่ต้องจ้างคณะหมอลำมาเล่นงานศพยายด้วยล่ะจ๊ะ ยายระบุไว้ในกฎข้อที่สามนะลูก เนื่องจากยายไม่ชอบความโศกเศร้า และยายอยากให้คนที่มาร่วมงานศพสนุกสนาน ยายจึงอยากให้คณะหมอลำมาเล่นที่งานศพของยาย กฎข้อที่สี่ให้จัดงานศพแค่สามวันเท่านั้น จะได้ไม่สิ้นเปลืองเงินทอง แม่จ๋าเราจะซื้ออะไรมาเลี้ยงแขกในงานศพดีจ๊ะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อาหารจำพวกเส้น อาหารที่ใส่ใบตองหรือขนุน ทำไมเหรอจ๊ะแม่ เพราะกฎข้อที่ห้ายายเขียนไว้ว่า ห้ามนำอาหารต้องห้ามสามอย่างมาให้แขกในงานกิน อาหารสามอย่างที่ว่าได้แก่ อาหารหรือขนมจำพวกเส้น เช่น ขนมจีนก๋วยเตี๋ยวฝอยทอง เพราะมีความเชื่อว่าผู้ตายกับญาติจะไม่ยอมตัดขาดกัน ยังคงมีสายใยส่งถึงกันอยู่เสมอ วิญญาณอาจไม่ไปเกิดใหม่ หรือเอาคนในครอบครัวไปอยู่ด้วย อาหารอย่างที่สองที่ไม่นิยมนำมาให้คนในงานศพกินก็คือ อาหารที่ใช้ใบตอง เนื่องจากสมัยก่อนจะใช้ใบตองในการรองศพก่อนเข้าโลง เลยไม่นิยมนำมาห่ออาหารในงานศพ อาหารอย่างสุดท้ายก็คือขนุน เพราะเป็นอาหารมงคล จึงไม่ควรมาอยู่ในงานอวมงคล ใจหายจังเลย งานศพยายวันสุดท้ายแล้ว แล้วเราจะเอากระดูกของยายไปไว้ไหนดีจ๊ะ กฎข้อที่หกยายบอกว่า ให้นำเถ้ากระดูกของยายไปลอยแม่น้ำที่บ้านเกิดของยาย เรามาทำตามกฎที่ยายเขียนไว้ให้บรรลุเป้าหมายกันนะลูก จ้าแม่